จบไปแล
จบไปแล้
วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมคลิป
้ว อืม
React เราลงไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ลิงก์ข้างล่างในหมุด
จิ้มที่ลิงก์ข้างล่าง ได้เลย
pin comment ได้เลยนะคะ
จ้า เป็นยังไงบ้างจากการได้เริ่มทำซีรีส์เรื่องใหม่
เธอ
ดีมากกำลังดีสอง episode
ใช่
เพราะฉันรู้สึกว่าฉันต้องกลั้นมากเลยถ้าเกิดว่าสมมติเราทำโดนแค่หนึ่ง
เอออันเนี้ยต้องออกตัวก่อนว่า พวกเรา พี่ไม่รู้พี่อ้อมด้วยหรือเปล่าที่ไม่เคยอ่านเลย
ใช่
ไม่เคยอ่านเลย
ไม่มีใครเลย
ใช่
ในช่องเราไม่มีใครเคย
ไม่มีใคร
ใช่
อ่าน
เลย
ใช่ใช่ก็คือ
นิยายเลยทุกคน
ในช่องเราทั้ง4คน5คนรวมถึงอีไวที่ไม่อยากจะนับ <laughs>
ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป
ไม่เคยมีใครอ่านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรับรู้เท่าที่
ว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร เรา react
เราเคยดูทั้ง teaser แล้วก็ pilot แค่นั้นอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็ไม่ได้ไปตามหาเนื้อเรื่องไม่ได้ไปตา
เป็นเก ร่ง
เออเราไม่ได้ไปตามอ่านเพราะคิดว่าเออกะว่าจะมาดูเวอร์ชั่นที่เป็นซีรีส์ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าจบแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตามหาอ่าน
มหาแบบอะไรอ่ะ ค่อยว่ากัน
ๆอืม
กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรับรู้แค่สิ่งที่ซีรีส์เขา
นำเสนอ
นำเสนอเรา
นำเสนอมาใช
เราก็ไม่ได้สามารถที่จะไป
่
compare กับ
กับเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องเรื่องหลักในหนังสือหรือว่านิยาย
ใช่ ก็เอาเป็นว่าเราจะพูดแค่นี้แล้วกันแล้วว่าถ้าเกิดว่าทุกคนพูดคุยมาหน่อยก็มาเมาส์ในบริบทของซีรีส์แล้วกันเนาะ
เออใช
เฉพาะตอ่นหนึ่งกับตอนสองละกัน
เพราะว่า ใช่เฉพาะตอนหนึ่งกับตอนสอง
ใช่ทุกคนอย่าเพิ่งแบบว่า spoil อะไรใดๆเนาะ
ใช่
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าหลังจากนี้เราวิเคราะห์อะไรไปพูดไปเรื่อยก็
ก็ปล่อยเราไป
เออปล่อยเราไปทุกคน
ปล่อยเราไปก็แค่กั้นขำแล้วพอถ้าเกิดสมมติว่ามันมีเฉลยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยมาบอกว่า
การขำ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ค่อยมาขำต่อ
ใช่
ขำต่อแล้วได้ว่าวายพี่
ตอนนั้นน่ะอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นน่ะจำได้ว่าพี่เคยพูดอย่างนี้วายสมน้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได
อะไรเอออันนั้น้ได้
นะครับผม ทีนี้มาก็คือ
ใน EP นี้
ใน2 EP เนี่ยเรารู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องได้รวดเร็วและกระชับมากเนาะ
อืม
คือ ในไปที่ EP 1 ก่อนใน EP 1 เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย เล่า background ตัวละครรวดเดียวแบบสั้นๆ คือเรารู้สึกว่าเราเข้าใจเลยว่าตัวของจอมอ่ะมีปัญหากับพี่โอมอยู่ระยะเวลาหนึ่งแล้ว
อืม
คือเพียงแค่ตัวของส้มจี๊ดพูดแค่นั้นอ่ะ แล้วมันเลยรู้สึกว่าเออ เราเข้าใจแล้วว่าตัวละครเขามี background ยังไงมาบ้างกับการที่ย้ายมาอยู่ที่นี่กับบทสนทนาที่คุยกับส้มจี๊ดแค่นิดเดียว
ใช่
แล้วเราก็เลยเห็นภาพเลยว่า แสดงว่า
เขาเผชิญปัญหาอยู่
มีปัญหาแหละ
จอมย้าย มีการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เชียงใหม่ เพื่อที่จะมาอยู่กับคนรัก แต่ก็มีปัญหา
เออให้มาใกล้กับแฟนตัวเอง
เงี้ยรู้สึกว่าเออเขาเล่าเรื่อง ได้เร็วดี คือไม่ต้องมาเกริ่นว่าไม่ต้องมา flashback ว่า
รักยังไง
อดีตรักยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือรวดเร็วจบ
อืม
ปึ้งเข้าใจได้ง่ายเนาะแล้วก็พอมาเฉลยปมความสัมพันธ์ระหว่างโอมกับจอมก็คือรวดเร็ว
ก็ไม่ต้องกินเวลาเยอะก็คือแค่แบบไม่ถึงครึ่งของ
อืม
EP สองด้วยซ้ำก็แบบต้นๆเองปะ
EP หนึ่ง
EP 1เออ EP
แค่
ที่ว่าลม
1
อยู่ใน EP 1 อยู่ใน EP หนึ่ง
อ๋อ EP หนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่ในช่วงหลังๆท้ายๆแล้วแค่ไม่ถึงครึ่งของ EP 1อ่ะก็คือแบบ
ใช่
นิดนึงก็คือเฉลยเลยรู้ว่าแบบมีปัญหากันเลิกกันแล้ว อะไรยังไงต่อ
เออเออ
จริง
เพราะเขามีใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออแล้วคนนั้นก็คือท้องไปอีก
สงสาร ใช่สงสารจับใจมาก
เออแต่ก็อย่างที่โดนพูดอะก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าตัวแฟน ใหม่เนาะ
นี่ชอบมวลอารมณ์ตรงนั้นเลยอะ
เขารู้สึกว่ามันดูอึมครึมเหมือนกันเนาะ
เขาไม่ได้ต้องการเออเรารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะต้องการเวแบบนี้เหมือนกันดูไม่ใช่ชีวิตที่เขาอยากจะได้เหมือนกันไม่ได้อยากจะเอาตัวเองมาอยู่ใน
ของผู้หญิงใช่ไหม
เออ
สถานการณ์แบบเนี้ย
คือไม่รู้ด้วย
คิดคิดว่าเอานะดูจากสีหน้าอะไรเงี้ย
มันอาจจะเป็นเหตุแห่งความผิดพลาด
เหตุจำยอม
ผิดพลาด
อะไรหรือ
หรืออะไรอย่าง
เออมัน
เปล่า
เงี้ย
น่าจะเกิดจากความผิดพลาดที่
อืม
อืม
ทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องออกไปในเวนี
มันต้องลงเอามาเวนี้ใช
้
ใช่เพราะมันเหมือนมันไม่มีทางเลือกอื่นอะไรเงี้ยเนาะ
่ อืมเพราะเขาก็ดูตรักเขาเรียกว่าไง
ฝืนใจ
ชอกช้ำอ่ะเออดูชีวิตหมดอะไรตายอยากอยู่เหมือนกัน
อืม
มันดูต้องฝืนอะไรบางอย่างอย่างเช่นการสูบบุหรี่เช่นก็คือแบบดูว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะชอบอาจจะอะไรแบบนี้แต่ว่า
ชีวิตไม่น่าจะใช่แบบเนี้ยนึกออกปะ
แต่พอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วอ่ะสถานะที่มันเปลี่ยนไปแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการหรือว่าเขายังไม่ได้พร้อมเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบทำใช้ยังคงความเป็นตัว
เออ ใช่ ยังอยากใช้ชีวิต
ตัวเอง
ตนอยู่อะไรเงี้ยหรือเปล่าในตัวของพศที่สูบบุหรี่ที่ท้องสูบบุหรี่อะไรอย่างนั้นละ
เพราะว่าไม่ได้รู้ชื่อเลยเนาะยังไม่ได้
อืมยังไม่รู
เออ
รู้ชื่อเลย้ยังไม่มีการพูดถึง
ใช่ ส่วนก็รู้สึกว่าตัวของพี่โอมอ่ะก็ยัง เหมือนกับ ก็ยังมีอะไรอาวรณ์อยู่นะ
นี่ก็ว่าหาทางออกไม่ได้เหมือนกัน
สักนิดนึงแต่ว่าด้วยอะไรบางอย่าง
มันต้องตัด
ด้วยมันต้องตัดอ่ะ
อืม
เพราะแบบเขาก็เอากำไลมาคำเล่นมาที่กำไลที่เหมือนข้อมือเหมือนกันก่อนที่เขาจะเอายัดลงกระเป๋าไปอ่ะนึกออกไหม
คือเหมือนก็จับแหละแบบ
อืม
ก็ถอดออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
เออมันต้องละไปแล้วจริงๆอะไรแบบเนี้ยเนาะในความรู้สึก่เราก็รู้สึกว่า
ใช
เออมันเป็นมวลอารมณ์แห่งความอึดอัดดีแล้วก็ อย่างที่แบบเออเราเคยพูดมาเสมอเรารู้สึกว่าแบบนนกุลเขาเล่นความแบบดราม่าหรือการร้องไห้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนเล่นซีนอารมณ์อะไรแบบเนี้ยแบบดีอ่ะแบบเก่ง
เล่นได้ดีมาก ใช่
กั้นน้ำตาแบบเป็นเม็ดๆตอนที่แบบทำไมอ่ะแบบ
อืม
2 ปีก็รอแหละ
เออไม่ได้รักกันแล้วหรออะไรเงี้ยแบบ2 ปีเราก็รอเหมือนกันนะแล้วทำไมพี่ถึงทำตามสัญญาที่เราเคยให้ไว้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
คือแบบเออมันดูแบบมันเป็นความเสียใจที่มันระเบิดออกมาที่มันไม่ใช่การด่าทอหรือพูดจารุนแรงแต่มันรู้สึกได้ว่ากู
เออ
พูดไม่ออกอ่ะ
เจ็บปวดอ่ะเออ
อืม
คือมันเหมือนเขา
ใช่น้องเล่นดีมาก
ก็รู้สึกเคว้งนะเพราะว่า
เขาย้ายมาเลยนะมารอ
ถ้า เออมันอะใช่คือเขาเหมือนเขา
อ่ะ ย้ายชีวิตเขามา
เขาย้ายชีวิตเขามาคือเขา
ทิ้งทุกอย่าง
ทิ้งครอบครัวมาคือจากลาจากครอบครัวมาเพื่อมาใช้ชีวิตอยู่ที่
ไกลจากบ้านไกลจากครอบครัว
มาหางาน
นี่ มาหาจริงๆมาหางานมารอเธอ
2 ปีอ่ะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนสิ่งที่เขาตั้งใจทำไว้ว่า
งานเนี้ย มันพังหมดเลย
มาอยู่ที่นี่จะได้มีความสุขด้วยกัน
ใกล้กันมากขึ้น
ใกล้กันมากขึ้นแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้วะซึ่งมันเหมือนแบบมันเคว้งเหมือนกันนะ
มันแตกสลาย
มันเคว้งเหมือนกันนะกับการที่พอมาเป็นอะไรแบบเนี้ยแล้ว
อืม
มาเจออะไรแบบเนี้ยนึกออกไหม
อืมอืมอื
ชอบมากเนาะรู้สึกว่าเป็นการเปิดเรื่อง
ดี
ได้ดีเลย
คือก็คือแบบได้เจอพระเอกใน EP 1ด้วยสมมติถ้าเกิดเราได้ดูแบบ
ใช่
EP 1แล้วก็จะรู้สึกว่ามาแล้วอะไรแบบเนี้ยเอ่อแบบเกริ่นถึงเนาะก็คืออ่ะน้องตกน้ำไป
ใช
ก็บอกเล่าในสิ่งที่น้องกำลังเผชิญอยู่อะเนาะทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องทุกๆอย่างที่แบบ
ใช่ โผล่มา ก็เจอ ใช่
เกิดขึ้นภายในตอนเดียวเลยว่าเขาเผชิญอะไรอยู่
ใช่ เจอกันได้ยังไง
ระหว่างอยู่ที่นี่
ใช่
มาถึงเจอพระเอกได้ยัง
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพออันนี้ก็คือลองดาวก็คือจะโชว์ได้ไปก่อนเลยจะโชว์ไปก่อนเลยว่าให้น้องขำก่อนเลย
ไง
อืม
ก็คือมีความรู้สึกว่ามันน่าจะ พอกลับไปอ่ะสิ่งที่อยู่ในหีบมันน่าจะสะท้อนเรื่องของอะไรบางอย่างที่พอกลับที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ที่เกิดขึ้นระหว่างนั้น ระหว่างที่เขากลับไปแล้วจากปัจจุบันใช่ไหม
นั่นแหละก็คือเดาว่าจริงๆแล้วแหละอาจจะเป็นการเฉลยตอนท้ายว่าสิ่งที่อยู่ในหีบอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า
มันคือมันมาจากไหน
เขามาใส่เองหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
เป็นไป
เออเพราะเขา
มัน
ได้
เปิด
ต้องเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่า
จากที่ลุงตันบอกว่าแบบทำไมถึงรู้ว่าเป็นกุญแจดอกนี้อะไรอย่าง
ใช่ ทำไมถึงรู้
เออเขาคงมี
เงี้ย
อะไรบางอย่างที่มันผูกพันกัน
คำไว้ก่อนนะ
เนาะเออขำๆไปก่อน
มา เพราะว่าก็มันก็ดูง่ายๆก็วาดรูปก็คือสิ่งที่เขาเจอตอนที่เขาได้กลับไปไม่รู้ว่ามันคือ
ใช่
มันน่าจะเป็นการย้อนอดีตอะเนาะ
อืม
มันคือการกลับเข้าไปในอดีตใช่ไหม
ความทรงจำไง
เออเออนั่นแหละทุกคนแบบวาดหมูวาดคุณใหญ่นอนอะไรแบบเนี้ยวาดบ้านเออมันก็
วัดบ้าน
เนาะ
เป็นสิ่งที่เขาไปเจอมาในอดีตแหละ
จริง
แล้วก็พี่ทหารคนนั้นด้วย พี่ทหารรอบแรกสุดเลย ที่ตกน้ำ
อ๋อที่ตกน้ำ
พี่ทหาร
ก็คือคุณใหญ่แต่ว่าแบบเขาแบบ
น่าจะเป็นอีกภพนึงอ่ะนี่เรารู้สึกว่ามันเออนี่เรารู้สึกว่ามันไกลไกลออกไปอีกอะดูจากการแต่งตัวแบบรอยสักแบบ
จะหลายภพจังหรอ มัน ดูเป็นแบบนักรบโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาใช่ไหม
ใช่ใช่มันดูเป็นแบบภพกี่ภพ
ดูมีอายุ
เออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลองดูอะไทม์ไลน์ของการย้อนเวลากลับไปอะมันคือช่วงรอ
เออ มันไม่นานเออ
มันคือ2470ก็คือช่วงร 7
ตอนเจ็ด
ประมาณเนี้ยร7เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบตะวันตกเข้ามาแล้ว
อืม
ใช่ใช่ตะวันตกเข้ามาแล้ว
อะไรเงี้ย ก็คือจะมีกลิ่นอายที่มันความเป็นแบบคล้ายๆปัจจุบันแต่ว่า
เออ
คนที่อยู่ในน้ำตอนที่ตกครั้งแรกอะเขาที่จะเป็นหนวด
ตอนแรกเลยอะ มี
หนวด
และแบบว่ารอยสักเป็นเหมือนนักรบโบราณอะไร
หนวด
ใช่เหมือนนักรบ
อย่างเงี้ย
เออเหมือนเป็นขุนอะไรแบบ
ตอนแรกเหมือนแบบเพชฌฆาตหรือเปล่าอะตอนแรกแบบใคร
เอออะไรอย่าง
เออเอออะไรแบบนั้นอะเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันน่าจะมีแบบไกลกว่านี้หรือเปล่า
เออ
หรือว่าอาจจะมีแบบ
หรือว่าคุณใหญ่ใน
อะไร
เออ
อะไรสักอย่าง
ใช่เขาอาจจะมีเรื่องของเขา
เออ ผูกพันกันมาแล้วก็เป็นเอกหลาย
ผูกพันกันมาจนถึงบัดนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายภพหลายชาติ
หลายช
เอ
หลายร่างอะไรเงี้ย
าติยังไม่ได้อยู่ด้วยกันสักทีอะไรอย่าง
อ
จริงโอ้ยก็คือมัน
เงี้ย
คือรู้สึกว่า
ว้าวนะ
มันวาวซ่ามากทุกคนกับการที่เรารู้สึกว่า
สนุกมาก
แต่เราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเราคาดหวังประมาณหนึ่งกับค่ายนี้กับซีรีส์เรื่อง
ใช่
กับนักแสดงอะเนาะ
นี้ เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราคาดหวังประมาณหนึ่งแล้วพอดีนะพอเราก็ตื่นเต้นว่าเขาจะออกมาเป็นยังไงซึ่งเราถือว่าใน2
อืม
EP แรกอ่ะเขา
ดี
เราประทับใจน
ค่อนข้า
เลย
ะ
งทำได้ดีเลยนะเรารู้สึกประทับใจบ้างมัน
จะไปต่อยังไงเนาะ
มัน เข้าใจแหละว่าใน2 EP แรกอ่ะมันยังเป็นการปูเรื่องราวอยู่แต่ซึ่งรู้สึกว่า
มันน่าติดตาม
มันน่าติดตามแล้วมันทำให้เรารู้สึกได้มีความเขินได้รับรู้ว่ามันมีปนปัญหาอะไรเข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งรู้สึกว่าใน2 EP แรกอ่ะมันทำให้มันตื่นเต้นดี
ตัวละครสำหรับเราตัวละครออกครบอย่างที่คิดไว้ว่าอยากจะเห็นนะเพราะว่าคิดว่าเขาตัวละครในปัจจุบันในชีวิตน้องอ่ะน่าจะต้องกลับมาแบบ
อืม อืม อืม
เออ
เวียนมาเจอกันอีกในภพที่น้องย้อนกลับมา
อืมอืม
ภพเก่า
จริง
ก็
จริง
ถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่า
นั่นแหละ
ถ้า มันเริ่มเอื่อยเฉื่อยตั้งแต่2 EP แรกมันก็เลยแบบอี EP ที่3ก็เริ่มรู้แบบเอ้ยเมื่อไหร่มันจะ
อืมอืม
มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นเข้ามาแต่ว่า
แต่อันนี้มันก็เดินหน้าได้ดีนะ
ใช
เดินหน้าได้
่
อืมทำให้
ดีแล้วแบบทุกตัวละครดูแบบ
อยากดู
ออกมา
ต่อเร็วๆกว่านี้
หมดอะไรเงี้ย
จริง
อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึก
เป็นไงอ๋อ
ที่คุณใหญ่ก็ดูเหมือนฝันเหมือนกันอะ
ใช่เออ
เออเพราะว่าการที่เขาเจอพ่อจอมครั้งแรกเขาก็ตกใจเหมือนกันเนาะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากรู้ว่า
มันต้องมีตัว connect แหละเพราะ
มันต้องมีอะไรเชื่อม
มันเออ
ใช
โยง
มันต้องมี
่
กัน
อะไรที่เชื่อมโยงที่ทำให้เขาทั้งสองคนแบบ ได้มาเจอกันอะ
คือมัน เหมือนไม่ใช่เขารออยู่คนเดียวอ่ะเหมือนต่างคน
ต่างฝ่ายต่างรอ
นึกออกปะต่างคนต่างฝันอ่ะ
เออซึ่งเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวซีรีส์น่าจะค่อยๆเฉลยเฉลยเฉลย่ออกมานะ
ใช
เนาะ
ดีน่ารักแล้วก็แบบอย่างที่เพื่อนพูดเลยว่าแบบเขินคือยังไม่ได้มีอะไรเยอะแต่รู้สึกว่าสายตาของคุณใหญ่มันแบบ
มึงเหมือนที่เพื่อนบอกอะว่า
เขิน
อีฉากบายเสียเหมือนบอกรักอะ
ใช่ใช่มันคือการเรียกขวัญแบบมันคือสิ่งสำคัญที่สุดในสมัยนั้นเหมือนกันเนาะมัน
อืม
อืม
คือจิตวิญญาณมันคือทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะ
มันคือแบบสปิริตของคนหนึ่ง
ใช
อืมอืม
คน่ที่เขาจะกอบกู้ขึ้นมาเพราะว่า
ต้อง
เจอปัญหาเจออุปสรรคมาแล้วก็
เออเรียกขวัญกลับ
แล้วคือเขาใส่ใจอ่ะคุณใหญ่คือใส่ใจอ่ะนึกออกปะ
เข้าตัว ไปแอบเอาสายสิญจน์มาตั้งแต่ตอน
อืม
โอ้แล้วคือแบบก็คือรู้ว่าพ่อจอมก็ตกน้ำมายังขวัญ
ไหนอ่ะ อืมขวัญห
ขวัญ
หายไม่มีใคร
าย
เสีย
รับขวัญกันเดี๋ยวฉันขอรับขวัญพ่อจอมนะ
น่ารักมาก <laughs> ยื่นมือให้ผูกไปเลยจ้ะ
ยื่นมือเข้าไปเลย
เออ
เนาะอีกสิ่งหนึ่งก็คือรู้สึกว่า เราชอบมากเลยเราชอบนนกุลในแง่ของการว่าพอเรากลับไปอยู่ในอดีตแล้วอ่ะ
อืม
มันจะมีแต่ความอึดอัดนึกออกไหมคือเราไม่สามารถเหมือนที่เคยคุยกับเพื่อนใน react ว่าเราไม่สามารถบอกคนได้ว่ากูคือเต้ยวอดวาย
เออ
อืม
ฉันมาจากตรงนี้นึกออกไหมคือมันไม่สามารถบอกได้และคือทุกคนก็จะไม่เข้าใจเราว่ามันคือบอกไปก็
บอกไปก็ไม่มีใครเชื่อบอกไปก็คงจะหาว่ากูบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โหนี่คือ ความอึดอัดที่เต้ยพูดอะสำหรับเราฉากไส้อั่วเราคือให้เลยอะเราชอบมาก
อืม ที่นั่งเคี้ยวแอบไปแอบกิน
เออ แบบสีหน้าสีตาน้องคือมันแบบ
งงทำตัวไม่ถูกเนาะ
มันออกมาหมดเลยว่าแบบกูทำอะไรไม่ได้เลยในชีวิตนี้มันไส้อั่วมันคือสิ่งเดียวณตอนนี้อะ
มันเคว้งมากเลยเนาะ นี่ และถามว่าไส้อั่วก็คือ กินเพื่อประทังอ่ะ
นึกออกมากินเพื่อประทังอ่ะมันไม่มีอะไรแล้ว
กินเพื่อแบบ ไม่ได้มีความรู้สึกที่ต้องไป appreciate กับรสชาติมันอะแค่เคี้ยวเออแล้วคือสายตาในการเคี้ยวมันดูแบบว่า
ใช่ หมดอะไรตายอยากแล้วว่า เล่นดีมาก
กูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะกูจะต้องทำยังไงต่อวะแล้วกูจะ
เรื่องที่กูเพิ่งเจอมามันคือที่อะไรเนี่ย
เออ คือมันประเดประดังมากเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวของจอมอ่ะคือเขาก็ไม่ได้ลืมอะไรไปเลยรู้ไหมเขาแค่อยู่ๆก็หลุดมาอี
มาโผล่มาอีก
ก มิติหนึ่งอีกมาอีกทำ
ใช่คือ ผ่านน้ำมาเหมือนแบบ
ผ่านเออ
จมแล้วเราคานขึ้นมานึกว่ากูก็คือแค่รอดชีวิตแต่แบบกลายเป็นกูมาอยู่ที่ไหนวะอะไร
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะไอความทรงจำในตอนปัจจุบันน่ะมันก็ยังตามมาด้วย
เงี้ย ยังอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันเหมือนทุกอย่างประเดประดังอ่ะเครียดทั้งเรื่องชีวิตในปัจจุบันแล้วต้องมางงว่ากูอยู่
อืม
กูทำอะไรเยอะแยะมาวะ
ที่ไหนวะทำไมกูถึงต้องเจออะไรแบบนี้หรอกไหม
อืม
ซึ่งมันก็มัน
ยาก
ตัวละครจอมอ่ะมันทำให้เรา เข้าใจมาเรื่อยๆว่ามันรู้สึกยังไงบ้างนึกออกไหมหรือขนาดตอนที่นอนกับมิ่งในมุ้งอ่ะมึงเป็นกูก็นอนร้องไห้ทั้งคืนนึกออกปะ
อืม จริง
อืม
คือเราไม่รู้เลยว่า มันเหมือนเป็นการรอคอยที่ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่อ่ะ
เออจริง
นึกออกไหม
ใช่
แล้วเราจะกลับได้ยังไงวะ
อืม
มันไม่รู้จะคิดวิธีอะไรยังไงจากไหนก็ไม่รู้คือกูยังไม่รู้เลยว่าจุดเชื่อมโยงที่ทำให้กูมาตรงนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ย
จริง ใช
มัน่ยากมากเนาะแล้วก็อย่างตอนที่มิ่งมองเราก็รู้สึกว่ามันก็คงสงสารจอมแหละแต่แบบมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแล้วก็ไม่รู้จะ
เออคือ
อืม
ช่วยยังไงอ่ะ
มิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงนึกออกไหมคือมิ่งก็คือ
อืม
ทำอะไรไม่ได้คือเพราะว่าเขาก็รู้แค่นั้นรู้แค่ว่าจอมเป็นตกน้ำแล้วเจอกันมาคือเขา
ใช่ จำอยู่ๆก็จำอะไรไม่ได้รู้แค่นี้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่มันยากแล้วมันก็
อืม
เหมือนมันเก็บอยู่คนเดียวอ่ะมันไม่สามารถที่จะไประบายกับใครได้ใน
ใช
อื่มอืม
ความรู้สึกของตัวจอมนึกออกไหมคือถ้าอย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในปัจจุบัน รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอะโทรไปหาเพื่อนระบายกับเพื่อนหรือใครก็ได้ที่อยู่รอบตัวเราคือเขาก็จะรับรู้สิ่งที่เราเผชิญถูกไหมแต่พออันเนี้ย
อืม
ไม่เหลืออะไรเลย
มันเหมือนอยู่ตัวคนเดียว
ไม่มีใครเข้าใจ
จริง
จริงคุยกับใครก็ไม่ได้
ๆใช่ ซึ่ง ก็เป็นโชคดีมากที่ได้มาอยู่ที่เรือนคุณใหญ่
อยู่บ้านนี้
เพราะคุณใหญ่ก็คือเหมือนแบบ
อืม
กดตุ่มจองอะว่าเป็นคนของฉันดูแลเป็นอย่างดี
สายตาอะไรอย่างนี้ก็คือดูแบบ รู้สึก เหมือนมันมีความผูกพันอะไรบางอย่างกับคนคนนี้เนาะ
เอ็นดูเออ
ทำทุกอย่างให้แบบ
เออ
ให้อยู่ใน ใกล้ๆตัวเองอ่ะ
เออแล้วก็แบบเออสายตาแห่งความเป็นห่วงหรืออะไรต่างๆ
อืม
อืม
ตอนที่แบบเจอคุณเจมส์ซึ่งคุณเจมส์ก็ดูแบบพูดจาแปลกๆอะไรอย่างงี้แบบก็ดูเหมือนเออดูเหมือนจะเป็นห่วงแหละห่วงนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ก็คือ
ชอบชอบเออ
อืม
ไม่รู้ตอบไม่ได้มันเพิ่งเริ่มต้นอะไร
เจมส์
ใช่
อย่างเงี้ย
คุณเจมส์ก็ดูแล้วจากการส่งสายตาก็คือน่าจะต้องอะไรสักอย่าง
สงสัยนะ บ่าว
อาจจะมีความ
หนึ่ง
เรือน
ถูกใจ
อืม
หรือ
บ่าวเรือน
หรือ
เปล่า
นี้พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
เปล่า เออเกือบโป๊ะไปแล้วจอม
เออมีความแปลกใจ
เกือบละเกือบละ
เกือบโป๊ะไปแล้ว
sorry
จริงแต่คิดว่าน่าจะหลุดอะไรแบบเนี้ยออกมาอีก
อืม
บ่อยเออเออใช
เรื่อยๆทำให้
่
เริ่มรู้ละเขาเป็นใครมาจากไหนเขาอาจจะไม่ใช่คนที่แค่หลงมันธรรมดาก็ได้นึกออกไหม
อาจจะไม่ใช่คนสติฟั่นเฟือน
เออ
จอมอาจจะแบบ นำการเขาเรียกว่าไงแบบ เหมือนลักษณะนิสัยที่ตัวเองเป็นในปัจจุบันนะเนาะ คงจะมาว้าวคนในพระนคร
อืม
พอสมควร
อืม น่าจะ ได้ทำให้จอม ได้ใช้ความสามารถของตนเองเนี่ยในการที่จะช่วยคนในเนี่ยสักพักนึงอย่างเงี้ยอย่างเรื่องฝึกหมูโอ้ยน้องโฮปูน้องโฮป
ใช่ ฝึกหม น้องหมูน้องโฮป
จริง
น่ารัก
น่ารักมากเอ็นดูมากแต่ให้โดนเลี้ยงน้องโฮปแข่งกับปีโป้
เออ
ปีโป้ไง
นั่งทับปีโป้หาไม่เจอ
ก็เขาบอกว่าเป็นหมูแคระ
หมูแคะมันก็ตัวใหญ่ได
แต่มัน้โตนะมันโตกว่าตัวเท่าเนี้ยเคยเห็นว่ามีคนเลี้ยงแล้วมันก็โตอ่ะ
อ๋อเหรอ แต่มันก็ไม่ใช่ไซส์แบบหมูสุกรอะไรแบบนี้ป่ะ
มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่หมูสุกรแบบที่เราเห็นตามรถบรรทุกนึกออก
ที่ตัวยักษ์ขนาดนั้น
ใช่
ปะ
นึกออกไหมเออ
เมื่อแต่ว่าก็มีคนเลี้ยงหมูแบบนั้นด้วยนะ
มีคนเลี้ยงเยอะ
มีคือถ้ามันไซส์เนี้ยมันก็น่ารักไงเลี้ยงเป็นเพื่อนแมวอะ
ถ้าเกิดมันจะไม่ให้มันโตเลยเหรอ
โต
<laughs> มันโต
โตโตโตกว่าตัวโตกว่าตัวเท่านี้
ปีโป้ยังโตเลยครับ
จริงทุกคนนั่นแหละ
จริง เออ
เราขอชมชื่นชมการหา location เนาะ
เออ
เรารู้สึกว่า มันมีกลิ่นอายของความเก่า
หลานนาเนาะ
เออ
จริง
มีความแบบย้อนยุคจริงๆแล้วก็
จริง
มันคือซีรีส์ที่เป็นแบบ Y period น่าจะเรื่องแรกๆเลยไหมอะ
อืม
ที่แบบเกิดขึ้นแล้วเราก็เคยดูอะเรารู้สึกว่า
อืม
เออมันเป็นสิ่งที่มันน่าติดตามอะ
ใช่คือ
อยากรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจกับ detail อะไรอย่างเงี้ยมากๆเลยนะคือ
ใช่เครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผม
ใช่เครื่องแต่ง
เอ็กซ์ตร้าด้วย
คำพูด
ใช่เครื่อง
เนาะพี่ๆนักแสดงทุกคน
จริงเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมแล้วฉันหรือ
หา location
prop เพิบอะไรต่างๆหรือว่ากิมมิคเล็กๆอ่ะนี่ฉันก็คือฉันแอบสังเกตเห็นก็คืออย่างสมมติอย่างในฉากนอนถูกไหม
อืม
ในฉากนอนอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบคนไทยสมัยโบราณอ่ะเขาจะให้ แบบภรรยาหรือคนรักอ่ะนอนฝั่งซ้าย
อืม
ซึ่งคุณใหญ่ก็ให้จอมานอนฝั่ง
นอนฝั่งซ้าย
อ
ซ้ายโธ่ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆเพราะว่า
ื ม
แบบว่าแขนขวาผู้ชายสมัยก่อนเขาจะไว้
โอ้ย
รบต่อสู้ใช่เขาจะให้ภรรยาน่ะนอนฝั่งซ้าย
หรออ๋อ นอนฝั่งซ้าย
อ
จริงๆเธอและอีกอย่างหนึ่งที่ฉันสังเกตนะฉันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย
ืม
ค่อนข้างที่จะ ไม่แบบเวลาเล่าเรื่องอ่ะเขาจะเล่าเป็นแบบเสียงธรรมเสียงแบบเสียงธรรมชาติไม่ได้มี sound score ในการหนักหน่วงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม จะไปคลอไปเบาๆป่ะมันจะมานิดไม่ได้แบบบุ้มมา
คือ ไม่ได้มาแบบ
หนักอะ
มาน้อยมากเลยอะคือสังเกตว่าตั้งแต่2 EP ที่เราดูอ่ะ
มาเหมือนกลิ่นกลิ่น
อาจจะมาแบบมากินๆแล้วก็เพราะเราจะเห็นว่าบางฉากมันจะเงียบมากจริงๆ
เออ
อืม
แล้วเหมือนเขาพยายามที่จะ
อุ๊ย
เหมือนสร้างมวล
ใช่ฉากที่น้องตกน้ำเราขึ้นมาฉันคิดว่าเสียงไม่มีเลยอะ ตอนแรกคิดว่าเออเสียงอะไรบ้างอ๋อเขาตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นอย่างนั้นอะ
อืม เออเรารู้สึกว่าเหมือนเขาพยายามตั้งใจที่ทำให้มวลบรรยากาศในการดูอ่ะมัน
มันคือพีเรียดมั้ง
เออมันเข้าใจ feel หรือว่าให้บรรยากาศความรู้สึกของตัวละครในขนาดนั้นถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบอย่างบางทีอ่ะฉากบางฉากที่มันเป็นแบบวิวอะไรเงี้ยอย่างพายเรืออย่างเงี้ยปกติก็จะใส่เสียงจิ๊บจิ๊บเสียงเพลงคอคอแบบ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
แบบธรรมอะไร
อันนี้ก็คือเป็น
ลองพาย
อย่างเงี้ย
เสียง
เรือ
พายเรือก็เสียงน้ำปกติเลย
เออหรือก็เป็นเสียงแบบเดี๋ยวมันก็ปล่อยเสียงเงียบๆไปเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะตั้งใจนะทุกคนที่จะทำให้บรรยากาศของภาพหรือว่าการเล่าเรื่องมันเป็นสไตล์แบบ
อืม
ไปแบบนี้
นั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบนั่งดู2
อืม
EP แล้วอะ ไม่ค่อยมี sound score เท่าไหร่ในการที่จะคลอไปกับ เนื้อเรื่องไปกับซีรีส์อะไรแบบเนี้ยเนาะ
อืม
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสีภาพอะ เรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนซีรีส์ขนาดนั้นมันเหมือนหนัง
มันละคร สำหรับเราเหมือนละครด้วยหนัง
ละคร
เออ
เออ
ทีวีนี่
เออ
อะไรแบบนั้นอะ
ใช่ไหม
เรารู้สึกเหมือนดูหนังอะแบบที่มันจะมีสีที่แบบ
สีธรรมชาติ
ใช่ แล้วก็แบบบางทีมันก็คือทึมๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบฉากตอนกลางคืนหรืออะไรเงี้ยเออเราชอบนะ
เออ อ๋อเป็นสี cinematic เลย
ใช่
อืม
เออซึ่งแบบ
ทำให้มันน่าสนใจเนาะมันเลยดูแบบยิ่งเข้าไปกับ
สวยอะ เออดี
เนาะคือแบบเหมือนเขาพยายามใส่ detail อะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมไปกับซีรีส์เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกไปว่า
อืม
EP 1 EP 2มันเป็นการปูเนื้อเรื่องเฉยๆแล้วก็มาทำให้เรารู้สึกคล้อยตามไปได้จริงๆนะว่าการเรานั่งดูอย่างเงี้ยเรานั่งดู2
อืม
EP ต่อกันอะเรารู้สึกว่าเออ มันลื่นไหลมากแล้วมันก็ มันดึงให้เราเข้าไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้ได้แบบ
อืม
ตลอดเลยทุกคนเรารู้สึกว่าเออมันแบบแล้วมันมี detail อะไรอย่างเงี้ยที่เล็กๆน้อยๆประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อยากรอดู EP 3แล้วอะ
จริง
ใช่
น่าจะเริ่ม
เนาะ
เรื่องคู่นั้นก่อนเลย
รุนแรง
เรื่องคู่นั้นก่อนเลยเพราะว่า
เออ ในโรเบิร์ต
ในโรเบิร์ตก็ดูเป็นแบบหัวรุนแรงอยู่
ใช
จริงพี่อติล่าก็
่
น่ากลัวมาก
คือดูแบบว่าดูร้ายมาก
ดูดูเออดูดุอ่ะ
cast ดีนะพี่อาติล่าแบบฉันก็ไม่รู้หรอ
ใช่
อืม
กว่าในหนังสือเป็นแบบไหนแต่ว่าสำหรับฉันฉันก็เชื่อว่าเขาคือ คุณโรเบิร์ต
ใช
อืม่ ดูแบบเออดูดุดูโมโหร้ายดูแบบเออ
เนาะ
อืม
จริงจังอ่ะ
น่าจะเป็นน้องที่แบบเมียสองที่แบบรับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไหม
แล้วมัน
แต่ว่าจริงๆก็คือมีคนรักอยู่แล้วไง
อืมใช
ใช่
่
ซึ่ง
เพราะอะไรถึงทำไมถึงยอมมาอยู่คุณโรเบิร์ต
เออถึงรับเออ
เออมันต้องมีปัญหามันต้องมีประเด็นอะไรบางอย่าง
นึกออกไหม เพราะไม่งั้นอ่ะ
เป็นสาวชาวลาว
ไม่งั้นก็คือถ้าเกิดว่าไม่ ไม่แบบสมมติว่าถ้าเกิดมีคนรักอยู่แล้วแล้วทำไมถึงมาแต่งมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างที่จะต้องมาอะไรบางอย่าง
เออเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
มีคน มีคนขายอะไรเขามาหรือเปล่า
เออนั่นสิ
อืม
แบบดูไม่รู้อะมันดูแบบแปลกๆแล้วก็
จริง ซึ่
มีกลิ่นอะไรแปลกๆเยอะนะ
งชอบพี่สาวของคุณใหญ่นะ
อืมพี่เอื้องเอื้องเอื้อง
พี่เอื้องพึ่ง
พี่เอิงพึ่งเขาก็คือดูแบบว่าดูเป็นคนที่หนึ่งดี
พึ่ง
ใช่ดู
ดูน่าจะแบบ
ดูแบบครามอะดูแบบมิสติ
เป็นคนที่หนึ่งเออใช่
ดูแบบใจเย็นอะ
เนาะแล้วคือดูแบบว่า ดูแบบ ฉันไม่สนใจฉันจะ
สงวนท่าที
เออ
อยู่ในสถานะของฉัน
ถ้าจะให้ฉัน
อืม
ฉันจะไม่ยุ่งกับเธอเธอก็อย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างนั้นหรอกไหม
จะให้ฉันเข้าพิธีฉันก็ทำให้
เออแต่ว่าอย่ามายุ่งกับ
อืม
มาอยู่กับฉัน
ฉันนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แล้วเราก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือพี่โอมในอดีตอ๋อชื่ออะไรนะคำแสน
คำแสน
คำแสนก็คือ ดู EP หน้าดูมีอะไรด้วยคือแบบดูแบบไปโมโหใส่จอมอีกอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแบบ มันจะเกิดอะไรขึ้นอะนึกออกปะ
จริง คือตอนเนี้ยเป็นจอมอ่ะคือช็อกก็คือทุกคนที่คือเจอตรง
ประเดประดัง จริง
กูเป็นบ้าแล้วอ่ะเออ
เนี้ยก็คือรู้จักหมด
เรื่องในอดีตเรื่องในชีวิตปัจจุบันก่อนที่จะหลุดมากูก็แย่จะแย่แหละมาอดีตกูยังต้องเจอเรื่องไม่หยุดอีกอะ
แล้วพอ
คำขอก่อนตกน้ำก็คือ
ไม่เป็นจริงอยู่นะตอนนี้
ไม่เป็นจริง
จริง
นะทุกคนเดี๋ยวมาร่วมลุ้นและให้กำลังใจพ่อจอมกันต่อใน EP หน้าเลย
ใช่ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนเนอะว่า กระบวนการในการปลดหรืออะไรต่างๆมันจะทำให้เราถ่ายและมาเร็วสุดได้ตอนไหน
ใช่แต่เราจะพยายาม
ยังไงถ้ามาก็จะรีบลงให้ทุกคนดูในเร็วที่สุดเลยเนาะอย่างแบบ
ถูกต้องครับ
EP 3เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันด้วยว่ากรรมวิธีเขาเนาะ
ใช่
ทุกคนมันก็
น่าจะใช้เวลานิดนึงในเพื่อที่จะหา
ใช่ ต้องรอนิดนึง
กะเวลาที่ให้มันพอดีพอเหมาะพอดีนิดนึง
ใช่
ใช่
อาจจะแบบใส่คิวได้ไหมหรืออะไรยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะจ๊ะ
ใช่ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคร
กับหัอมกลิ่นความรักนะ
บ
ใช่
จ๊ะ
อ่า
เย
อยู่ด้วยกันไปจนจบเลยนะทุกคน
้ จริงทุกคนยังไงก็ฝากด้วยเนาะ
ใช่ครับ หรือว่าใครคิดเห็นยังไงก็มาเม้าท์มอยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ
จริง
ครับ
ใช่
ผม
ผม
จ้า
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย